องสามครับผมเอา
ก็ขอบคุณ ต่างเทศบาลมาก ขอบคุณต่อจอยเตประธานนาในเดี๋ยวก็ขอบคุณ รองกิริจักร เตทำงานได้ รวดเร็วตั้งใจมาก
ครับผม
ตอนนี้ปล่อยกวากอาสว่างเปิ้ลเดียวแหละ
ครับ
ก็ขอบคุณต่อทุกๆคนด้วย
ไม่ความไม่ได้ใช่แล้วในเกณฑ์หนึ่งต่อเกณฑ์หนึ่ง
ครับ คน สตทุจาเข้ามาดูแลตัวถึงเลยนะครับ
กับ
โอเคครับผมแล้วที่นี่อยากฝากอะไรถึงทางเทศบาลบ้างครับ เมื่อว่าการทำงานชุดนี้รวดเร็วใช่ไหม
กับก็ขอบคุณมากแต่ว่าทำงานได้ตั้งใจโดยเฉพาะรองที่จัก
อืมครับผม
ทำงานได้รวดเร็วมาก
ตกใจพ่อแม่พี่น้องไหมครับ
ตกใจ
ให้คะแนนที่ให้เท่าไหร่ครับเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม 10กะไอ้ ก้าวไปเลย
โอเคครับผมได้ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับ
ก็ เรียบร้อยแล้วนี่ที่ ผม ก็ไปวันนั้นก็ได้เรียบร้อยแล้วที่ก็ว่าไปต่อขอบคุณเทศบาลที่ว่า
ครับผม
ได้จัดหมาย โดยเจ้าพ่อรองนายก ศิริรักษ์
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ว่าได้รวดเร็วและตั้งใจของชาวบ้าน
ครับ
นี่ ซึ่งก็ โซ่โตจอยมัตยันประธานงานให้เรียบร้อยเลย
ครับผม
เพราะว่าตั้งปุ๊บก็ได้ปั๊บไปใน3 วันผมขอบคุณมากๆ
ตกใจไหมกับการทำงานจุดนี้ของเทศบาลจุดนี้
เนี่ยถ้าว่าพอได้โซ่โตในบ้านขึ้นมาถ้าอยากจ่ายได้ของ
ครับผม
ซึ่งก็ผมขอบคุณมากๆนี่แต่ว่าได้รวมใจกันนะได้จอยลงไปทำงานตรงนี้
ครับ
ถ้าว่ามันถ้ากลองกายไปจอยฮิตนึงเราเขาอยากในบ้าน
ครับผม
ได้อยากจ่ายได้กลอง
ครับผม ครับผม นี่
เอาก็แค่นี้นะครับนะ
เวลาน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำเลย
ครับผม
เวลาน้ำท่วมอะไรก็เราได้อยากจ่ายได้กลองกัน
เวลาเดิน ง่ายเวลาเดินดู
ก็ขอบคุณมากนี่ที่ก็มาตามให้มันจะให้แต่ผมให้ทุกคนเจ้าในบ้าน
ไม่ต้องตัดต่อ
ครับผม
ให้ทุกคนเจ้าในบ้าน
หอมเป็นส่วนร่วมเวลาเดินมันเกิดน้ำท่วมมันเลยไม่เห็นเวลาเดินนั้น
นะ เวลาเดินเวลาอะไรมันเลยไม่เห็นน้ำท่วมเดินพลุดบางทีแล้วหน้าแก่
มันก็เต่าเรา
น่าครับ
ๆนั่นไงคือว่ากล้าฮักกัน
เป็นส่วนร่วม
ครับผมโอเค
ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ